สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะพามาชมโครงการ โครงการทหารพันธุ์ดีครับ วันนี้เราจะมาดูไก่พระราชทาน ไก่สายพันธุ์กระดูกดำครับ เราไปดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไง
เอ้า มาทำอะไรครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับจ้า
โอ้ อันนี้ไก่ ไก่อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือไก่สายพันธุ์กระดูกดำครับ สายไก่เคยูครับ แล้วก็ลูกผสมมองโกเลียครับ
โอ้ลูกผสมมองโกเลีย
ครับผม
เลี้ยงยากไหมครับเนี่ย เลี้ยงยากไหมครับ
ลักษณะการเลี้ยงก็เลี้ยงเหมือนไก่ทั่วทั่วไปแถวบ้านเราครับ บางทีบางถ้าเกิดกับเกษตรกรเนี่ยสามารถเลี้ยงแบบปล่อยปล่อยได้ครับแต่ถ้าเกิดเราทำฟาร์มของเราก็คือว่าให้มันอารมณ์ดีเพื่อให้ได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปล่อยได้ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ น้ำหนักเยอะครับ ไก่ลมดีจริง ๆ ครับ ได้รับสารอาหารครบถ้วน ใช้ระยะเวลานานไหมครับ กว่าจะได้
ในการเลี้ยงหนึ่งหนึ่งรุ่นที่เราขายครับระยะเวลาหกเดือนครับไม่เกินหกเดือน
ครับ หกเดือน
เพราะว่าหลังจากนั้นไก่เริ่มหนังหนังมันจะเหนียวแล้ว
อ๋อ หนังมันจะเหนียว จะจะเลี้ยงเป็นรุ่นๆใช่ไหมครับ
เลี้ยงเป็นรุ่นๆไปครับ
เลี้ยงเป็นรุ่นๆไป วันหนึ่งให้อาหารประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่ะอาหารนี้เช้าเย็นครับ ตกประมาณไก่ยี่
เช้าเย็น
ไก่ห้าสิบตัวใช้ประมาณสามกิโลแล้ว
อ๋อ ประมาณสามกิโลนะครับ
ต่อวันครับ
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ครับ ดูดูเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห แล้วในสภาพอากาศอื่นสามารถเลี้ยงได้ไหมครับ ไก่สายพันธุ์นี้
ไก่สายพันธุ์กระดูกดำสามารถเลี้ยงได้ทุกภาคของประเทศไทยครับ
อ๋อครับ อือหือเป็นไงครับท่านผู้ชม ดูไปใกล้ ๆ เลยครับดา
หงอนใหญ่เหนียงยาว
งอนใหญ่
สีฉูดฉาด ก็แตกต่างเลยครับหงอนเล็ก เหนียงสั้น ขนมีสีดำครับ ไม่ฉูดฉาดเหมือนสีนี้ครับ เหมือนตัวผู้
อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ
ตัวเมียครับ
อืม ครับ ขอบคุณผู้ดูแลนะครับหมูดิงก็ขอขอบคุณครับอ่าคลิปนี้เป็นไก่สายพันธุ์กระดูกดำคลิปต่อไปจะพาไปดูไก่อะไร เชิญชม EP หน้าครับ